Happy to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you กว้างกูดอก
เป่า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 เค้กหน่อยเป่า
เอานี่เด้อกูเลี้ยงลิ้นใหญ่มึงเอาเด้อนี่เด้อมึงกินเด้อมึงกินเลยกูว่ากินแล้วกูเบี้ย
ว่าจังไหนนะจ๊ะมื้อเช้าที่บอกว่าเราก่อนเราเสียนะคะ
เอากลับไปกินเหล้าน้ำกันนะวันเกิดมื้อนี้วันเกิดกูมึงสิกินหยังเท่ามึงสิกินอ้อมน่องควายบ่มึงกินเป็นบ่กินเป็นมึงมึงสิกินหยังกูก็สิกินอันนั่นเฮือเอาเสี่ยวอันเขียดอีโม่เฮือเอาเสี่ยวอึ่งมาปนกูกินบ่เป็นดอกอันแนวนั้นกูกินบ่เป็นกูสิกินเป็นแต่อ้อมน่องควายนี่ล่ะเออมึงอยากหยังกูสิหาให้มึงกิน
อืมเราบอกจังซี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นอือ
อืมเราบอก
ว่าแต่มึงอยากหยังมึงบอกกูกูสิหามึงกิน
อืมเราบอกว่าเราบ่คิดว่าเกิดสิอุบัติเหตุจังซี่เนาะอืมเราบอกแล้วเราก็ออกมาเลยบ่ค่ะ
แม่น ก็กินน้ำกันนั่นล่ะเว้าบัดนี้ก็ช่วยเติบเนาะแล้วว่าเราอยากนอนเนาะ
อืม
มึงอยากนอนมึงบ่ต้องไปหรอกอยู่นี่นอนอยู่นี่กูเอาเปลนาดไม่มึงนอนนอนอยู่นี่มึงไม่ต้องไปถอยรถถอยเข่าถอยออกบ่ถูกต้องพักกันกูเลยไปห้าอันเสาหัวมันตบดากรถไว้มึงเห็นบ่นี่มันตำหัวกูนี่มึงสิมีปัญญาจะไม่กูบ่เออเนี่ยเนี่ยตบดากรถมันมึงมาต้องไปเอากุญแจมางัดกุญแจรถไว้เลยมึงวางจังจีข่าวเออคันมึงอยากนอนยี่หลีมึงไปนอนนี่ซะก่อนคันมึงมานอนอยู่นี่บ่หลับให้หลานกูอาบน้ำแล้วก่อนนั่นน้องอิดมันอาบน้ำอยู่นี่ไปส่งกูที่ซ่อนกับมันเอามึงไปส่งไอ้มึงนอนช่วงแล้วคันมึงว่าบ่มีรถมาเอารถมึงมึงโทรมาหาบอกจังที่ล่ะบอกบ่ฟังความเขา
อันนี้ออกออกออกมาจากบ้านยายแม่นบ่อืม
แมน ออกมาบ้านนี้ว่าจะไม่หลอกมาย้ายกอบกลับไปเที่ยวมอเตอร์ไซค์ออกมาน้ำก้นไปฮอดบ้านพุ่นเด้อพุ่นไปฮอดบ้านพุ่นแนมอยู่แต่ว่าบ่เห็นรถมัน
อืม
บ่บ่เห็นรถมันอ้อมบ้านนี้ย้ายกอบเลยอ้อมพุ่นพุ่น
อืม
อันบ้านย้ายหมอนมาจอดอันมาจอดปั๊มน้ำมันย้ายกอบสิไว้มาบ้านเลยได้บ้านนั่นละพอมาฮอดบ้านเลยมาเห็นเอ้าแม่นรถอีหยังอยู่หั่นมาหยังล่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ